สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการทำแกงอ่อมน้องวัวเด้อค่ะ สูตรของแม่ป้าเองค่ะ เครื่องแกงก็บ่มีหยังหลายค่ะ ตามเคยค่ะพี่น้อง อาหารอีสานเราเนาะค่ะ ก็จะมีตะไคร้ หัวหอม แล้วก็พริกค่ะ ตำให้ละเอียด อันนี้น้องวัวค่ะ บ่น้องวัวก็น้องควายสองอย่างนี่ล่ะค่ะ พอดีถามแล้วก็ลืม น้องสาวเพิ่นเอามาให้ค่ะพี่น้อง ได้ผู้ละแกงน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง อ่อมน้องวัวค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่เอามาอ่อมอย่างเดียวค่ะ น้องวัวเพิ่นก็เป็นตอนใหญ่ๆอยู่เนาะค่ะ แม่ป้าก็เอาไปซอยไปหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พอหั่นแล้วก็เอามาใส่เครื่องแกงค่ะ จากนั้นก็เอาไปตั้งไฟเลยค่ะพี่น้อง จากนั้นก็เติมน้ำพอเอาเจาะค่ะ ใส่น้ำลงไป ตั้งน้ำให้เดือด ใส่พริก อ่า ลูกโดดลงไปนำค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผงนัวค่ะ ขั้นตอนการทำก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็รออีกแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ให้น้ำปลาแดกสุก พริกสุกค่ะ อีกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักเติมลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ผักในนี้ก็มีตำลึงแล้วก็ผักอีเลิศค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปตลาดก็ได้มีแค่สองอย่างค่ะ แต่ก็แซ่บคือเก่าจ้า
แกงอ่อมน้องควายค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ
ของแซ่บเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเนาะค่ะ อ่อมน้องวัวเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง หน้าตาน่ากินค่ะพี่น้อง ของมักค่ะพี่น้องเอ้ย ได้กินของแซ่บอีกแล้วค่ะ มีข้าวเหนียวร้อนๆนำค่ะ ผักอีเลิศค่ะพี่น้อง แซ่บ มื้อนี้แม่ป้าขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ป้าพาทำพากินแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ